สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเท่างอบผู้หากินหมานครับ วันนี้พาพี่น้องครับมาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับประจำเช้าวันพุธที่ 18 กันยายน พ.ศ. 2567 ครับพี่น้องวันนี้ก็ ฟ้าครึ้มครับพี่น้องพายุเข้า <laughs> แต่ว่างัวก็เต็มพื้นที่เหมือนเดิมครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับสถานการณ์ราคางัวตอนนี้ก็ถือว่าราคาพอซื้อครับพี่น้องสำหรับเกษตรกรโดยเฉพาะมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงงัวครับช่วงนี้น่าเก็บไว้เอาไปขุนไว้ครับพี่น้องรอจังหวะดีๆค่อยขายครับ สำหรับตลาดบ้านหันนะครับเปิดทำการซื้อขายทุกวันพุธของเดือนครับมีทั้งวัวทั้งควายนะครับพี่น้องโซนนั้นก็จะเป็น พี่น้องมีรถได้ห่าง ครับจากทั่วประเทศเลยครับมาเอางัวเอาควายครับพี่น้องไปขุน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจช่องเทางอผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับ บ่เสียเวลาพี่น้องเดี๋ยวไปสำรวจอัปเดตราคากันเลยครับผม โอ้เห็นแม่สาวครับพี่น้องแม่สาวหน่อย ตัวใหญ่ๆหนัง โคนหางใหญ่ๆมาแต่ไสครับพ่อตัวนี้ โพชัยร้อยเอ็ดบ่ ป่าตัวยาวดีเนาะ เป็นแม่สาวเปิดไว้จักบาทพ่อจังสิ 18,500 บาท นี่ครับเป็นราคางัวแม่สาวก็ยังราคาดีพี่น้องราคาพอซื้อ พี่น้องเป็นลูกพ่อใดพ่อลูก บ่มีใบ มีใบอยู่เนาะ
มีอยู่ครับ
อ๋อมีใบ 18,500 ครับเป็นงัวแม่สาวสูงประมาณ125บวกๆเปรียบเทียบราคางัวแม่สาวพี่น้องเบิ่งครับผมโอ้ตัวเหลี่ยมตัวดี ฝากเบอร์พี่น้องด้วยครับผมมีเบอร์ครับ เบอร์ไหนเนาะครับผม
080
083
080
080
973
973
5458
5458หอยยังครับ
บาทครับ
หอยบาทจากผู้ใช้ร้อยเอ็ดเนาะในว่าตัวเดียวบ่ <laughs> พี่น้อง นี่มันมาต่อพี่น้อง 2,500 12,500ได้บ่นะพี่น้องกำลังต่อรองราคากัน นี่ครับ เดี๋ยวยางมาทางนี้ครับ เนี่ยพาพี่น้องยางมาเรื่อยๆครับ <laughs> พายุกับเขาพี่น้องฝนฟ้าครับตอนนี้ฝนตกดีครับตกทุกมือครับช่วงนี้ ทุกๆที่ครับ เดี๋ยวยางมาสำรวจไปเรื่อยๆครับ สายผูสายขุนห้องเท่าไหร่เนาะครับจังสี่ หนุ่มรอจังสี่ห้องเท่าไหร่ครับ
26ครับ
26,000นะพี่น้องเป็นหนุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์ ตัวเดียวหรือสองตัว
สองตัวครับสองตัว
สองตัว26ครับพี่น้อง สองตัว26,000 ม
ก็จะให้20,000ก็ให้รอด
เขาจะให้20,000ก็ให้รอดป้าพี่น้องเมืองสองตัวนะครับผมว่าเป็นตัวเดียวที่แรก ตัวนี้นะครับ
เขาซื้อมากับเท่ากลัวแล้ว
แมนพี่น้องสองตัวนะครับ26 26,000ราคาเนื้อเลยครับพี่น้อง เกินราคาเนื้อเลย พี่น้องเมือง26,000ต่อได้อีก
ต่อได้ครับต่อได้
<laughs> นี่สูง130บวกๆอยู่แล้วครับ35ได้ครับตัวนี้ สองตัว36,000 เอาไปเป็นผูเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงได้ครับพี่น้องมันตัวใหญ่เนื้อหนังต้นโตดี
เฮ็ดเนี่ยก็ได้
เฮ็ดเนื้อก็ได้บ่ขาด
ครับก็ขาด
บ่ขาดแน่นอนเฮ็ดเนื้อ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
093ครับ
093
092
เท่าไหร่ก็
092
092
4352ครับ
4352ห้อยยังครับ
ครับห้อยนี้ครับ
ห้อยนิกบ้านใด
อยู่กสินครับ
กาฬสินธุ์เนาะ2ตัวนะครับพี่น้อง 26,000 เป็นราคาร้องต่อได้อีก ขอบคุณหลายๆครับโชว์มานครับผม พี่น้อง โซนนั้นก็ นายห่างกำลังเอางัวขึ้นรถนะครับพี่น้องเต็ม ผมไปสำรวจแล้วครับพี่น้องเต็มทุกคันพี่น้องสายเหนือก็ยังขายดี ครับ ยางเลาะมาเรื่อยๆครับผมเป็นแม่โค้งบ่ครับตัวนี้ จังสี่ห้องจังไหนเนาะครับนี่ 6,000 16,000บ่ครับอ๋อตัวบักใหญ่ 16,000 ครับพี่น้อง ปาดงัวตัว 16,000 สูงท่วมหัว สูงประมาณ145นะครับ 16,000 ครับ ตัวบักใหญ่ โอ้เห็นกองนี่ครับกองนี่ ของไผเนาะพ่อนี่ของพ่อติ
ครับผม
เป็นแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
ตัวใดลูกตัวใดตัวนี้บ่
ที่นี่ลูกตัวนี้
อ๋อลูกในอ๋อเอาครบนี่ก่อนครับพี่น้องครบนี่ ทด
เอามาแล้วก็หาเมื่อหาเนี่ยหา
เบิด เบิดเนี่ย
ตัวละ11
เบิดนี่กองนี่ <laughs> แม่จักโต
แม่หมด
แม่เบิด ปลาหาโต หาตัว 55,000 ตัวแม่เบิด <laughs> บ่แม่นว่ามีแต่ตัวผู้เด้อพี่น้องตัวแม่ทั้ง5ตัว <laughs> โอ้
ว่างตัวนึงล่ะ
เผลอๆท้องพร้อมเนาะ
ครับ
พี่น้องกองนี่ไหม
มาจากหวังมาจับมาแล้ว
หาตัว 55,000 มองเอาหรือมองห้อง
ตัวอะไรอีก
ต่อได้อีก เอาพี่น้องมันคือสิถือคักแท้ เอาพี่น้อง โอ้ไผบ่ซื้อยามนี้เสียดายนะพี่น้องเสียดายโอกาสซ้ำมันถือครับเอาเดี๋ยวผม เบิ่งรอบๆให้พี่น้องเบิ่งตัวลูกกับตัวดีนะครับพี่น้องเบิ่งแดง นี่ตัวแม่ผมว่าบางตัวน่าจะผสมมาแล้วล่ะครับเพราะว่าลูกมันใหญ่เติบแล้ว ครับ ห้าตัวแม่สาวตัวหนึ่งแม่ลูกสองโคม 55,000ป้าพี่น้องเบิ่ง
เอาเมียเดี๋ยวหรือเอาแม่ลูก
อ่ะ พ่อกำลังมาต่ออยู่ครับพี่น้อง ขายเป็นกองต่อได้อีกดิพ่อ <laughs> ต่อได้อีกครับว่า55,000พี่น้องขายเป็นกองเลยนะครับชุดนี้ อ่ะ เล่หลังแล้วขายเป็นกองเลย ง่วงมาแต่ไสครับผม
จากอำเภอจังหารครับ
จังหารจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ ห้าตัว 55,000ถือตัวละ11,000ราคาก่อนต่อนะครับพี่น้องอันนี้ขายจริงขายจริงโมเมน บอลินเนาะ <laughs> ขายจริงฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
087
087
2188
2188
951
951
ครับ
พ่อยังครับ
พ่อเขียว
พ่อเขียวจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ จังหาร ร้อยเอ็ด
อ่ะพี่น้อง55,000ห้าตัว เพอติดทองสองแม่
ไปท้ายอีเมียสาวเพื่อนนั่นแหละ
นี่แม่สาวกับตัวใหญ่ นี่ครับพี่น้องนี่แม่สาวสูงประมาณ135นะครับ นี่ ขายกองนี่แหละพี่น้อง55,000โอ้มาถือว่าซื้อครับ
งวดสี่ตัว
หาตัวไปแล้วว่า หาตัว55,000พี่น้องมัน
ราคาห้องครับ
ราคาห้องซ้ำ ปาด งวดตัวละหมื่นพี่น้องเบิ่ง พ่อซื้อคัก
แม่นะครับแม่ลูกขับบอกแม่ได้ลูกขับมาแล้ว
<laughs> เนาะมันทับมาแล้ว 2-3 เดือนแล้วพี่น้องเพิ่นว่า เพื่อติดทองมาอีกเอาสุดคุ้มผู้ใดเอาคุดโคบนี่ไปมีเงิน50,000นี่ เอาขอบคุณหลายๆครับ ยกเป็นงัวคอกเดียวกันพร้อมเนาะ เอาพี่น้องเบิ่ง55,000นะครับอันนี้ฟังไม่ผิดนะครับ55,000ได้5ตัวไปลุ้นท้องอีก2แม่ โอ้พ่อสื่อแห้งพ่อสื่อแห้งครับพี่น้อง โอ้ขายกันแล้วบ่ครับจังซี่ เจ้าบ่าครับจังซี่30,000กว่า พี่น้องบักปูยักษ์30,000กว่าเอาสายเหนือสายขุนครับส่วนมากก็เป็นนายห้างจากแถวเพชรบุรีแถวประจวบครับ ภาคเหนือ อ่ะพี่น้องเป็นต้มหมดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เป็นปันบุญบังไฟครับมื้อนี้ เพิ่นตัวหนึ่ง ขายยาบาทแล้วพ่อตัวนี้35,000ครับพี่น้องขายกันเรียบร้อย อ่ะ ตัวนี้ขายเท่าไหร่ครับผม น้ำกันเนาะ30,000กว่าครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพี่น้องยางมาเรื่อยๆมาเห็นพี่น้องเวียดนามกำลังตองงัว
6,500ก็ราคาเดิมตัว
6,500เอาเท่าไหร่พ่อเอาเท่าไหร่ตัวนี้67แม่ท้องว่างบ่6,700 16,000 16,700ครับพี่น้อง พี่น้องเวียดนามให้ตัวใดเวียดนามให้ตัวใด14 14ดีพี่น้องเวียดนาม
เจ้าเนื้อโลละ200ของโลละ300
<laughs> ไปได้ เด้ พี่น้อง16,700ครับตัวใหญ่ๆแบบนี้ ในห่างจากเวียดนามให้14,000วันนี้ได้กี่ตัวแล้วครับได้กี่ตัว
สองตัวครับ
เพิ่งได้2ตัว เอาโชคๆหวานๆครับผม <laughs> นัดนี้แพงในห้างเวียดนามมาครับพี่น้อง อ่ะพ่อเป็นสีสันครับพี่น้องแต่มีเวียดนามมากสิกะ งัวเนื้อกะเพิ่นก็มีการมีคู่แข่งครับ มื้อนี้งัวเขาบ่เต็มนะครับพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตก ช่วงนี้ฟ้าฝนบ่ค่อยเป็นใจปานใดครับบางคนเอามากอะเพิ่นก็บ่กล้าเสี่ยงงัวงามแทบจะบ่มีเลยครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแล้วเบิ่งกวาดสายตาเบิ่งแล้วงัวงามบ่มีเลย เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆ โอ้สายหูก็มีนะครับแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่
ดัง
โอ้ผู้รองไผน้อนี่ ผู้รอของพ่อสิครับนี่ เอาหอยหลิวไปดิหอยหลิวไปดิครับผมได้ตัวใดมา
เอามาสามตัวครับ
เอามา3ตัวขายตัวหนึ่งแล้วเหลือตัวใด
เหลือสองตัวนี้
อ๋อผู้รอผู้รอของหอยหลิว อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ เป็นลูกของ68ครับ
KF68 หนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์บ่มีใบเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอา ราคาเท่าไหร่
เปิดไว้14ครับ
14 บาท
14,000 บาท
14,000ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้อง ตัวบักใหญ่ครับ 14,000หน้าก็ใหญ่ดีครับ ไข่ดำองศาได้ 14,000อายุสิประมาณ8 เดือน9 เดือนเนาะ
8-9 เดือนครับผมกินเก้งครับตัวนี้
ครับผม ขาใหญ่เด้อพี่น้อง 14,000
เชียงปันแมว
ซื้อไปขุนยังไงก็บ่ขาดทุนพี่น้อง ตีราคาเนื้อก็บ่ขาด ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นแม่สาวครับ เป็นลูก KF31 ครับ
ลูก KF31 15 เดือน
15 เดือน
ราคา
เปิดไว้26,500
26,500 เป็นราคาร้องเนาะ
ครับต่อรองได้
เป็นราคาห้องต่อรองได้ อ่ะพี่น้อง พอซื้อพอต่อพี่น้อง เอามา3เหลือ2อ่ะฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
เบอร์โทร 093
093
735
735
2549
2549
ห้อยหลิวเปยน้อยครับ
เอาไอเลี้ยวเปื่อยหน่อยจังหวัดขอนแก่นครับผมอาชิโชมันครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่ะ
นี่จืนครับ
มื้อนี้จืนนะพี่น้องยางกับยางนะครับพี่น้องยางกับมีตะโค่นตะตมครับ โชคดีที่ว่าเอาใส่บูทมา สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ได้ตัว
สองได้สองแล้ว เอาถ่ายไปน้ำผมก็ซื้อไปน้ำนะครับพี่น้องเพราะว่าตัวใดดีๆตัวใดเป็นตะเก็บผมก็ซื้อไว้ นี่ซ้ำมันถือครับพี่น้องบ่แม่นว่าผมเชียร์พี่น้องซื้อเลยแต่ผมก็ซื้อ ทุกนัดครับพี่น้องผมซื้องัวทุกนัดนะครับ โอ้นี่แม่ลูกครับผม สวัสดีครับผมมาแต่ไสน้อ
ครับสินครับ
กาฬสินธุ์เนาะเป็นงัวงามแต่
แมนครับ
อันนี้แม่ลูกปะนี่
รอครับ
ผู้รอเต
ผู้รอครับผู้รอ
เอาผู้รอครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่โอ้หนังมันคือคักแต่
ฮะ
หนังหนาหนังหนาดี
ไอ้ว่ามึงให้กูปะนะมึงขายมึง
ป๊าดหนังพ่อไหมพี่น้อง
ก็มีอย่าง ทำไมก็เอาไปกู้
ก็น่ะห้องเท่าใดห้องเท่าใด
13,500ครับ
ตัวนี้13,500ตัวนั้นล่ะ
ตัวนั้น19,500ครับ
ตัวนั้น19,500เอ้าผู้รอครับพี่น้องกำลังมาแรงเลย
อ๋อเต็มดอกภาษาตัวน้อยๆ
อ่ะ แข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง
มาเบิ้งแต่เศร้าเดี๋ยวนี้มาฝาก
นี่ โอ้พอสื่อ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
งัวทองอีก2 ตัวครับ
อ๋องัวสาวบ่งัวทอง
ท้องแรกครับกับลูกสองแม่นครับ
ยืนหั่นน่ะ โตเท่าไหร่
ตัวละ24,500ครับ
24,500วัวสาวท้องแรกทั้งสองตัว
ท้องฮุกตันกับท้องสติงเลยครับ
ท้องฮุตตันกับท้องสติงเลจักเดือนเหรอ
2 เดือนกับ3 เดือนครับ
2 เดือนกับ3 เดือนเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
062 192 1213
062 192 1213ห้อยใด
นุ่นครับ
ห้อยนุ่นเนาะกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง โอ้หนุ่มรออนาคตพอพันธุ์ครับพี่น้องสองตัว อ่ะหนังหนาดีครับพี่น้องหนังหนาแห้ง อ่ะตัวนี้ท้องป่ะครับตัวนี้ขึ้นใหญ่เลย ท้องเนาะ <laughs> ท้องแรกป่ะ เออนี่พี่น้องเปรียบเทียบราคางวดทองให้พี่น้องเบิ้งครับผม ท้องกี่เดือนครับ
ต้อง6 เดือนครับ
6 เดือนความสูงประมาณ135นะครับราคาห้องไว้เท่าไหร่
ห้อง25,000ครับ
20,000กับอีก500อันนี้คือท้องแรกครับพี่น้องท้องแรก อ่ะท้องแรกนะครับพี่น้องสวยๆเลย ราคาต่อรองได้พร้อม ต่อรองได้พี่น้อง20,000กับอีก500ท้อง5 เดือนแล้ว เอาไปรอดกินน้อง <laughs> รอดที่รอด2ได้อยู่ตัว <laughs> ห้อง25,500นะพี่น้องมึง นี่25,500ครับเป็นงัวทอง5 เดือน ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ตัวเดียวนี่แหละครับ
ได้มาตัวเดียว ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
0933
0933
797
ตัวไหนก็
797
797
461ครับ
461
ครับ
ห้อยยังก่อน
ไม่ต่ำปทุมรัฐครับ
ห้อยตั้มปทุมรัฐจังหวัด101ครับผม20,000กับอีก500 บาทเป็นราคาร้อง อ่ะเดี๋ยวชมตัวต่อไปครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องยางมาเรื่อยๆครับพี่น้องชมบรรยากาศการซื้อการขายครับควายกับคนกับซื้อขายกันดีนะครับวันนี้ ฝนตกครับพี่น้องพายุเข้า อ๋อเห็นหอยเดียวพอดีหอยเดียวพอดีครับผม ได้ตัวไหนมามื้อนี้
แม่ม่านครับผม
เอางวดทองเนาะเอานี่พี่น้องไปมักปลาหนอกตั้งหลังตรง หนาตึบเลยครับพี่น้องตัวนี้เป็นแม่สาวทองแรกครับพี่น้อง สูงประมาณ
145
145บวกๆครับเป็นแม่สาวทองแรก ทองจักเดือน
ต้อง4 เดือนครับของช็อกโกแลต
ท้องช็อกโกแลต4 เดือน ว่าเป็นงัวผูเนาะ คำว่าตรวจท้องนี่คิดว่าเป็นงัวหมันวันนี้ตัวนี้
ครับอ้วนดีครับ
อันนี้ตรวจท้องเรียบร้อยครับมีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับ อ่ะพี่น้องนี่อ่ะแต่ซื้องัวทองต้องมีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับ ราคาเท่าไหร่ตัวนี้ ห้องเท่าไหร่ ห้องกี่บาท 37,000 บาทเป็นราคาวัวสาวท้องแรกเฟรมใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เอาต่อได้อีก ต่อได้เบิดมือส่งฟรีพร้อมนะครับพี่น้องตัวนี้เอา
สาวทองแรกครับ
สาวท้องแรกสูง145 37,000 บาทเป็นราคาร้องอ่ะเปรียบเทียบราคางัวสาวให้พี่น้องเบิ่งงัวทอง เอางัวผู้ล้อก็มีเด้ อ่ะ โอ้ผู้ ตัวนี้บ่อ่ะผู้ล้อ ลูกไผตัวนี้
68ครับ
เคฟ68อายุ
อายุ6 เดือน
ประมาณ6 เดือนเนาะราคาตัวไหนตัวนี้
15,000ครับ
15,000 บาทเป็นราคาร้อง ต่อรองได้ครับพี่น้องเอานี่สูงประมาณ130บวกๆครับ 15,000ต่อได้ส่งฟรีได้ <laughs> เบอร์โทรเพิ่นนะครับ0616679720นะครับเพิ่นกำลังมาต่อตัวนี้อยู่
ต่อรองกันอยู่ครับ
อันนี้กำลังต่อรองกันเนาะตัวนั้นแม่นบ่ บ่แม่นเนาะเอาโอเคขอบคุณหลายๆครับโจมานครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม อ่ะนี่เนาะเดี๋ยวเลาะมาเบิ่งง่วงงามกันพี่น้องโซนง่วงงาม นี่นะครับบรรยากาศการซื้อการขายครับ โอ้แม่ลูกเด็ดๆมีเด้อเพิ่งป้าดงัวงามพี่น้องเอา งัวงามตลาดบ้านหันครับ นี่ แม่ลูกลูกงามๆครับโคมนี่แต่ว่าบ่รู้ว่าของไผเด้อครับเดี๋ยวพี่น้อง นี่ลูกก็งามดี อ๋อพี่น้องเบิ่ง เจ้าของเพิ่นบ่รู้ว่าไปทางไหน ครับสวัสดีของหอยโจ้บ่ อ๋อหอยโจ้ไอ้หน้าโพ บุรีรัมย์ครับผมลูกพ่อไหนตัวนี้ โคมโตตีนี่ปาด ท้องไป แม่ก็ท้องพร้อม แม่ก็ท้องท้องยังเดือน
2 เดือนครับตรวจเรียบร้อย
แม่ท้อง2 เดือนนะครับพี่น้องหอยโจ <laughs> มาบ่ได้ครับพี่น้องมีอุปสรรคขวางกัน <laughs> เอาราคาเท่าไหร่ซื้อ2ได้3แบบนี้
57,000ครับ
57,000 บาทมีแต่งัวหลักแสนเด้อครับพี่น้องนี่57,000แม่ท้องแล้ว บ่ถึงตัวละ30,000ครับพี่น้องถึงตัวละ20,000 กว่าบาท57,000แม่ท้องอีก 2-3 เดือน
สมคือยังนี่ผู้ใด
ปาดของแท้เลยเนาะ
ครับ
ลูกก็ตัวดี
ผมเรื่องมันขึ้นราคา
เอามันเป็นราคามานี่เนาะเลี้ยงล่อเอาพี่น้อง ออกแม่แพ้ลูกข้างในก็บ่ขาดครับพี่น้องแม่ก็ท้องแล้วไซส์100เกือบ150เลย57,000 บาทเนาะ
ส่งได้ทั่วอีสาน
อันนี้แม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้ก็แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกไผตัวนี้
ลูก CY122 ครับ
CY122 ตัวแม่บ่
ตัวแม่คือกัน
ตัวแม่พี่น้องได้ พอ2 เดือนไป
แล้วเล่านี่นะครับ
ประมาณเดือนกว่าเนาะ
แม่น
แม่กับเพิ่นอ้างดี หนาพี่น้องสูงประมาณ100เกือบ150เป็นลูกแรกหรือลูกสองลูกแรกราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ลูกแรกครับ ตัวนี้ห้องไว้53,000
อันนี้53,000เพราะว่าแม่มันใหญ่เนาะ
ห้องเพียทรงเนี่ย
เพื่อส่งพร้อมส่งฟรีพร้อมนะครับพี่น้องส่งฟรีทั่วอีสานหรือราคาตรงกันกับส่งฟรีได้ทั่วไทยเบิดละ
ครับ
53,000 57,000ซื้อ2ได้3ยก2โคมนี่ก็แสนนิดๆต่อรองได้พร้อมส่งฟรีพร้อมนะครับพี่น้องเอาไปอยากได้งัวงามพี่น้องจังบ่ขานเกี่ยวหญ้าครับเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
084
084
832
832
5345
5345
ครับ
หอยโจ้
ครับ
นาโพบุรีรัมย์อ่ะขอบคุณหลายๆครับทุกชมมันครับผมสวัสดีครับ
แม่
พี่น้องบรรยากาศ <laughs> ฝนกำลังลิ่นเลยนะพี่น้องฝนกำลังมาแต่ว่าพี่น้องก็บ่ถอยครับมาหาซื้องัวไปเลี้ยง เอา ตัวผู้หรือตัวแม่ตัวแม่ตีนี่
ตัวแม่ครับผม
ราคาเท่าไหร่
เปิดไว้15,000ครับ
15,000 บาท
แม่นครับ
แม่มาหาซื้อบ่ มาหาซื้องัวแต่ว่ามาแต่ไสครับ
เวลาไปมาซื้อของสีแพงแพงเวลาแม่ขายถือกถือก
ห้องซื้อหรอกครับ
เป็นห้อง
ขายงัวมาบ่เคยห้องเขาได้ขายหมดจักเที่ย
เป็นห้องเป็นห้อง
เวลาแม่ขายนี่ถือกแต่ว่าแม่มาซื้อนี่มันแพง
มาลงมาเบิ่งมาสำรวจราคาเบิ่งเนาะครับมาแต่ทางไหนล่ะครับมาทางไหน
จากร้อยเอ็ดนี่ล่ะ
ร้อยเอ็ดบ้านเฮานี่เนาะ เอาฝากเบิ่งช่องเท่างอได้แม่เด้อ
เบิ่งอยู่เบิ่งตลอด
เอาเบิ่งตลอด <laughs> ขอบคุณหลายๆเอาพี่น้อง15,000เอา อ้วนดีอ้วนดีแขนดี อันนี้พี่น้องเวียดนาม โอ้ หลายคนเขาห่มเลยนะพี่น้องฝนตก <laughs> เอาโชคดีครับโชคดีครับผมพี่น้องเขาห่มเบิดแล้วเพราะว่าฝนลิ่น บรรยากาศแบบเฮา บางคน กับบ่ถอยครับพี่น้องตากฝนด้วยกันผมก็ตากฝนนะครับพี่น้องตากฝนไทยพี่น้องเบิ่ง เป็นกำลังใจทุกคนแม่เพิ่นมาตลอดเอ็ดมาต่อตัวนี้15,000ครับพี่น้องแต่ว่ามันแขนดี หมื่นเดียวบ่ได้บ่
หมื่นเดียวผมรักมากผมก็บ่กล้าขายให้ราคานี้ผมคือ
<laughs> หมื่นเดียวบ่ได้บ่ <laughs> เอาพี่น้อง นี่สามีเงินซื้อไว้เป็นแม่บอกเป็นพันหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง ราคาห้องนะครับ ราคาห้อง พี่น้องหลายคนเขาในโฮมแหละครับเพราะว่าฝนมาแห้งแล้วครับ ก็สิพยายามไทยพี่น้องเบิ่ง โอ้นี่ตัวลูกกับตัวดีนะครับพี่น้อง พี่น้องฝนตกครับ ฝนตกครับ <laughs> เขาโฮมเบิดแล้วครับพี่น้องช่วงนี้โอ้ สู่ชีวิตครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายครับ อยู่ในโฮมนะครับพี่น้องตอนนี้อยู่ใน สุ่มมัน โอ้ย เพราะว่าฝนมาแห้งแล้วครับพี่น้องฝนมาแห้งแล้ว ครับผม เบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้องถูกแพงกับนายฮ้อยกับดำรงชีวิตเพิ่นแบบนี้แหละครับพี่น้องก็ซื้อขายกันทุกมื้อ ไม่มีวันหยุดนะครับ หลบฝนครับพี่น้อง หลบฝนช่วงนี้หลบฝนครับพี่น้อง ฟ้าอยู่เขาครับ นี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายนะครับ พี่น้อง ถ่ายอยู่ข้างในนะครับพี่น้องเอาเห็นแม่สาว ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกก็เลย
บ่รู้คือกัน จักบาทห้องไว้18 18,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นราคาร้อง ทำเขาเรียบร้อยครับเป็นงัวสาว สูงประมาณ130 18,000ตัวนี้กระสาวบ่
ตัวนี้กระสาวพร้อมผสม
พร้อมผสม
มันขึ้นรอบ
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคา25
25ตัวนี้18ครับเป็นงัวสาว ไทยในโฮมนี่แหละครับพี่น้องวันนี้ <laughs> บรรยากาศครึมฟ้าครึมฝน เอาฝากเบอร์พี่น้องง่วงมันใส่ออก
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
083
083
947
947
0615
0615ห้อยยังครับ
นี่ร้าน
ห้อยนิรันดร์กาฬสินธุ์ครับพี่น้อง บรรยากาศปันยูบขสพี่น้องไม่ได้คนนะ โอ้ฝนตกครับพี่น้องพายุเขา ต้องลบครับช่วงนี้ พี่น้องฝนก็จะตกนะครับว่าตั้งเศร้าครับพี่น้องแต่ว่าไม่เห็นของใหญ่ครับพี่น้อง ป๋าเป็นงัวผูครับ งัวผูล้นเฟรมนะครับพี่น้อง สายอันนี้ผมไม่แน่ใจสายชาโลลี่ครับน่าจะเป็นพอพันธุ์เลย ตัวบักใหญ่ สูงประมาณ145นะครับ ใหญ่แห้งครับพี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบกับคน เดี๋ยวสิหาเจ้าของก่อน ว่านะพี่น้องมึง ใหญ่แห้งเอาไปคุ้มฝูงได้เลยครับตัวนี้ ของพี่ป่ะครับตัวนี้ มาแต่ใส่ตัวนี้
มาจากขอนแก่น
ขอนแก่น เป็นพอพันธุ์เลยเนาะ
แม่นครับ
เป็นพอพันธุ์เปิดไปจักบาท
เปิดไป
60,000 กว่าบาท 60,000เนาะ 60,000 กว่าบาทครับพี่น้องมึงใครกำลังหาแบบนี้อยู่ครับพี่น้อง ออกมาจากฟาร์มใหญ่บ่ล่ะครับพี่น้องฟาร์มดีเลยล่ะ หนาใหญ่ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงพี่น้องตอบโจทย์สายเนื้อครับ นี่ ของแท้ของแท้บ่เห็นจังซี่ โดนเลยนะครับพี่น้องในตลาดมันบ่ค่อยมี อ่ะฝนตกครับ 60,000 กว่าเปิดเป็นราคาห้องอ่ะพี่น้องเวียดนามก็มาต่อแล้ว มีเบอร์วะมีเบอร์วะ มีเบอร์วะ
มีครับ
เบอร์ใด
089 ครับ
089
053
053
7872 ครับ
7872เนาะห้อยใด
ครับ ห้อยล็อกครับ
ห้อยร็อกห้อยร็อกขอนแก่นเนาะ อ๋อ พี่น้องมึง กำลังเล่นราคากันเยอะพี่น้องว่า700โลขึ้นหรือลง <laughs> อ่ะพี่น้องนี่ใหญ่ครับพี่น้อง เอ้ยผู้หนึ่งว่า
เบิ่งดีๆครับจังได๋
ต่ำ7 กำลัง ความเห็นมาตรงกันเกิดการพนันขึ้นแล้ว <laughs> กำลังเล่งตัวนี้แหละครับพี่น้องเบิ่งตัวบักใหญ่นะครับ โอ้ได้มาตัวเดียวบ่
มาหลายอยู่พี่ยังตัวเดียว
อ๋อเหลือตัวเดียวพี่น้องบักใหญ่เลย เอา หายากครับพี่น้องพ่อพันธุ์แบบนี้ อ่ะ ฝนกำลังสิเศร้าครับพี่น้องฝนกำลังสิเศร้านะครับ อ่ะ นี่ให้ราคากัน <laughs> ตอนนี้บรรยากาศฝนมาเริ่มเศร้านะครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง <laughs> นายห้อยเขาได้ให้ห่มเบิดแหละครับพี่น้อง งัว ยืนอยู่บ่มีเจ้าของนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายครับ งัวเริ่มเบาบางเบิดแล้วครับพี่น้อง ซึ่งพายุกับเขา เป็นกำลังใจทุกคนครับผมอ่ะโซนนี้ต้องเบิ่งครับพี่น้องหาของถือของพ่อเนกรักภักดีฟาร์ม ตัวนี้แม่ลูกลูกแม่ สวยๆเลย โคมนี่จะบาทเนาะครับนี่ โอ้เจ้าของคนนี้ทั้งพุ่นอ๋อเอา พี่น้องท่านนี้ก็ สมัครปล่อยงัวล่ะครับพี่น้องคนกับเขาโฮมเบิดแล้วครับพี่น้องอันนี้ไทยให้พี่น้องเมืองบรรยากาศการซื้อการขาย อันนี้จะเป็นงัวของพ่ออเนกนะครับพ่ออเนกรักภักดีฟาร์ม พ่อเดชสวัสดีครับ อ่ะพี่น้องลบของโฮมเบิดแล้ว พ่อเดชสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ได้ตัวไหนมาพ่อ
โอ้ยแม่นพวกนี้เหรอบ้าเลย
อันเนี้ย
ครับ
เป็นแม่สาวเบิดเลย
ครับผม
ตัวเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวละหมื่นครับ
ตัวใหญ่ๆกันนั่นเด้
แม่นครับหมื่น
หมื่นเดียวที่นั่น
ครับ
มาไปอีกละ
หนึ่งสองสามสี่ตัวเนี่ยครับ
1 2 3 4ตัว
ครับ
ตัวละหมื่นครับพี่น้อง
ครับผม
ป่าตัวใหญ่ดิ
วันโมเรียนเนี่ยครับ
นี่ตัวบักใหญ่เลย
เออ
หมื่นเดียวอีหลีติพ่อ
แม่นให้ FC พิเศษแหละ
ให้ FC เลย
ครับให้ลูกค้าเบ้าเงาะให้ FC เบ้าเงาะ
อ่ะหมื่นหมื่น หมื่น
ครับ
สูงมา130 140ก็มี อ่ะปลาตัวนี้ตัวหมื่นพี่น้องมึง จังใดก็บ่ขาดพี่น้องมึง10,000
หมื่นที่หนึ่งหมื่นที่สองหมื่นที่สามหมื่นที่สี่
นั่นก็ หมื่นที่สี่
ครับ
เหลือ4ตัวบ่มื้อนี้เอามาตัวครับ
ได้มานี่คู่
เอานี่คู่นี้เท่าไหร่
นี่ตัวละ7,000ครับ
ตัวละ 7,000 บาท
ครับ
อ่ะพี่น้องตัวละ 7,000 อ่ะงัวตัวละ 7,000 นะครับพี่น้องนี่ อ่ะ 7,000 บาท ต่อรองได้อีก <laughs> ฝากเบอร์พี่น้องได้พอ
ครับแต่ตัวละหมื่นบ่ได้เด้อนั่น
อันนั้นอันต่อไปอันนั้นราคาขายเลย
พิเศษครับพิเศษครับผม
มันตัวใหญ่
ครับผม
ครับ ฝนตกก็เล่ๆเลย <laughs> เอาฝากเบอร์พี่น้องได้พอ
เลี่ 086
086
8555
8555
328
328 พ่อเนกรักภักดีฟาร์ม
ครับผม พ่อเนี่ยเขามาเลยครับผม
ตัวละหมื่นนะครับพี่น้องนี่ตัวละหมื่น
เอาตัวละหมื่นครับบ้านเมาเรียนนี่
บ่ได้เว้าเล่นเนาะเนาะ
ที่ว่า
เอาจริง
FC บ่าวเงาะ FC ผู้เพิ่นติดตามบ่าวเงาะปฏิว่าบ้าเรียน
<laughs> เล่นขายอีหลีครับพี่น้อง
พ่อ แม่นครับขายดีครับ
พอวันนี้เราขายถืออยู่แล้วครับผม ขอบคุณหลายๆครับโชคๆประมาณครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวพี่น้องพอดีฝนซาๆลงแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวยางสำรวจอีกจักหน่อยครับ หาแม่ลูก อันนี้แม่ลูกลูกผู้ตัวนี้ห้องไว้เจ้าบาทครับผม เจ้าบาทพ่อครบนี่
ผมนี่พอว่าเดียว17,500
17,500 ป้าได้สองตัวบ่นี่
แม่น สองตัวครับมาเลย
17,000
17,500ครับ
17,500ครับพี่น้อง
8,500
ตัวละ 8,500
ขายครับผม
นี่นายห่างมาให้ละ
ลูกผมเอา9,000ครับ
ลูกเอา 9,000นี่มีแต่คนเล่งลูกลูกผู้ครับ อ่ะนี่เอาหมื่นเท่าไหร่ครับพ่อ
18,500ครับผม
18,500 บาทเฉพาะตะลูกอ่ะ 9,000
ตัวละ9,000 กว่า
อ่ะ
เอาเกียร์ฟันหาอะไรวะ
เอา 7,500ได้ปะเอาบาทที่นี่ใกล้ใกล้ใกล้มองแล้ว
8,000อยู่
เอาเกียร์ฟันหาน่ะ
เอา8,500
เออ
บ่ได้ครับบ่ได้8,000
เอา <laughs> เสียวตัวผู้ครับพี่น้อง
บ่เจ้ามือเช้าเขาเจ้า
8,500
คนไทยเขาเจ้าไปสิว่าไปขุนไปยังหล่ะเขาเจ้าให้ 8,000อยู่เออ
เสียว 8,500พ่อฝากเบอร์
ผมว่าท่านว่าผมว่า10,000พูดมื้อเช้านี้
<laughs> ฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
ย่านมันขายแม่นบ่ได้
มีเบอร์ป่ะพ่อ
เรื่องของเรื่องมัน
เบอร์มือถือมีบ่พ่อ
ฮะ
เบอร์มีบ่
มีอยู่ครับ
เบอร์ไหนน้อ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์สิบ่ของเฮาไป
<laughs> บ่ เออบ่ให้ก็ได้เนาะครับผมพี่น้องเอาไปสนใจกับโทรมาสอบผมถามผมได้
บ่ทันให้นะครับ มันเคยมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาหลายเที่ยแล้ว
<laughs> บ่เป็นคนซื้อมี call center เอา เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายครับพี่น้อง นายห้อยกับสู่ชีวิตนะครับวันนี้ ไปมีโฮมกับนั่นไป <laughs> พี่น้องบรรยากาศ <laughs> วันนี้ท่ามกลางฝนนะครับพี่น้องฝนโปรยปลายมาเป็นระยะระยะครับพี่น้อง ง่วงกับเบาบางห้อยบ้านใดอีกโตมามื้อนี้
ไอ้วันยังบ่ได้ครับผม
<laughs> บ่ได้
ฝนตกห้ามแลนเขาห้องว่างันครับ
ฝนตกครับแลนกับผมอย่างเดียว นี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายกับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับพี่น้องมีขึ้นกับมีลงครับช่วงนี้ราคาพอซื้อก็เป็นหน้าที่ทองสำหรับผู้ซื้อไปเลี้ยงแหละครับผู้มีความตั้งใจว่าอยากจะเลี้ยงงัว ครับส่วนเฮาสิมันใช้เวลาครับการเลี้ยงงัว3 ปี 4 ปีครับให้มันออกแม่แพร่ลูก ราคามันก็อาจจะขยับขึ้นแล้วครับช่วง ฮอด3 ปี 4 ปีก็เป็นกำลังใจทุกคนครับสำหรับนี้ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับเพราะว่าฝนกำลังสิมาแรงอีกแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ